สองตัวตึงระหว่าง Civic fe กับ Civic fk fk หล่อๆ แบบนี้มีไฟหน้ามีไฟตัดหมอก และมีไฟแก้มตรงนี้มาด้วย fe มีไฟหน้าไฟตัดหมอก แต่ไฟตรงแก้มข้างไม่ได้มีให้ กุญแจ keyless เหมือนกันทั้งคู่ล้วงรถไปหูกระจกกลางออกอัตโนมัติ fk เป็นท้าย ห้า ประตู ท่อออกกลางคู่แบบนี้หล่อๆ หล่อจริง fe ก็ไม่แพ้กันเป็นท้ายแบบซีดานเป็นฝาเก๋งแบบนี้ ไม่ได้ ห้า ประตู ปิดคลิปได้แล้วมั้ง เพราะว่าดีไซน์ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วแหละ <laughs> ยังเดี๋ยวไปดูออปชั่นกัน นี่คือเบาะหลังของ Civic fe เป็นหนังแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนผ้ากำมะหยี่แบบนี้ มีที่วางแขนให้ มีแอร์หลังให้ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้ สอง สาย แล้วก็นั่งสบายสุดๆไปเลย นี่คือภายในของ Civic fk เป็นเบาะหนังล้วนมีที่วางแขนให้ แต่ว่าแอร์หลังและที่ชาร์จ ยู เอส บี ไม่มี นี่คือภาพรวมดีไซน์ภายในของ Civic fe นี่คือดีไซน์ภาพรวมฝั่งคนขับของ Civic fk หน้าจอของ Civic fk มี lane watch ให้แบบนี้ มีกล้องถอยแบบนี้ด้วย หน้าจออยู่ตรงนี้ขนาดใหญ่มี Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อม Navigator ในตัว lane watch ก็มีกล้องถอยก็มี ดีไซน์เกียร์ฝั่ง Civic fk หน้าตาเป็นแบบนี้ มีโหมด Econ ปรับให้เพื่อเราประหยัด มีโหมดไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้า มีโหมด auto brake hold ให้คือดีไซน์ของเกียร์ที่มีโหมดให้ปรับทั้ง สาม โหมด โหมด Sport Normal แล้วก็ Eco เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เหรอ มีเหมือนกันเลย ที่ Civic fk ไม่มีนั่นก็คือที่แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย มันเหมาะกับคนยุคนี้จริง ๆ นี่คือดีไซน์พวงมาลัยของ Civic fk มีระบบรักษาความปลอดภัยคือ Honda Sensing มี Paddle Shift ให้ นี่คือดีไซน์พวงมาลัยของ Civic fe มีระบบรักษาความปลอดภัย Honda Sensing Paddle Shift เขาก็มีให้เหมือนกัน fk ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบมาพร้อมกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร fe เครื่อง สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี แรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงบิดทั้งหมด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรเลยอะทำไมมันดูแรงกว่าวะ แรงกว่าเทอร์โบอีกอะสรุปราคาค่าตัวกันดีกว่า fk ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วน Civic fe ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ขับรถปี สองพันยี่สิบสาม เป็นคุณคุณจะเลือกอะไร ถ้าสรุปง่ายๆ คันนี้ได้เรื่องของดีไซน์ภายนอก ส่วนคันนี้ได้ออปชั่นและดีไซน์ภายใน เอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ลงมาเลยจะตั้งใจอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอ้หน่อยไอ้จะได้ตั้งใจทำคลิปเปรียบเทียบแบบนี้เยอะๆนะครับ อย่างที่บอกถ้าสนใจทั้งสองคันนี้ก็ติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์ช่องทางการติดต่อแปะให้แล้วครับ มือสองใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา เราจะทำรถมือสองทุกคันในร้าน ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าเรา เพราะฉะนั้นทักมาโทรมาได้เลย เลือกอะไรดี ตากล้องเลือกอะไร เลือกคันนี้ หรือว่าเลือกคันนี้ หรือว่าเลือกคันโน้นอ่ะเราไม่ย้อนขึ้นตามอ่ะ